สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์คลิปวิดีโอของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนกดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเปิดเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่เพิ่มในส่วนของยอดแชร์ TikTok ได้เลยนะผมเอาตรงนี้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะ Copy ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok เพื่อนอยากเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะเอาเป็นคลิปวิดีโอนี่ยอดแชร์ผมอยู่ที่ 60 แชร์เองแล้วนะครับนะผมตอนนี้ Copy ลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะกดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะผมเพิ่มไปสัก100แชร์แล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังจะเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะระหว่างที่รอเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่เลขรหัสออเดอร์บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะจะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเราเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลย ในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะมันจะมี 5 ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet สแกน QR Code ซองอ่างเปาคริปโตหรือว่า TruePay นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR Code ละกันแล้วใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลยนะขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์แล้วผมใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือแล้วหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยเพื่อจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น QR code เพื่อสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของยอดแชร์น่าจะเพิ่มมาแล้วนะลองเช็คดูก่อนตอนนี้ 67 แชร์กด refresh ดูเลยแล้วกันนะ เป็น 87 แชร์แล้วนะผมกำลังทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งยอดแชร์น่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดแชร์ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมแล้วที่ผมรอมาสักพักนึงนะผมตอนนี้ยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วก็ไม่นานมากแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆกันเพื่อนได้นะครับเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ